อืม คนยังบ่หลายนะมัน ดีแต่คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดนัดตอนเย็นนะครับ เยอะมากครับ
ซื้อไปไว้เนาะ ซื้อไปไว้
อืม โอ้พรุ่งนี้รวยครับ
นางไม่ได้ขาย
โอ้คุณตา
ได้ไหมอีกบ่คะ สองอันสิบห้าบ่ได้บ่อันนี้ ไม่เอาตัวนี้
อืม นี่ครับ
แปด
นี่ครับ
เอาห้าสิบเลยเด้อ
อืม เอาผัก
สิบบาทเอง
ฮะ
สิบบาทเอง
ตัวอะไรแม่ตัวนี้
อ่ะอย่า
ผักสลัด ผักเยอะครับตลาดช่วงนี้
เดียว
ส่วนมากก็จะเป็นพวกผักต่างๆครับ อ่ะบ่ซื้อดิ <laughs>
ได้ไหม
ฮะ ไม่ยัง ดูผัก อืมโอ้ผักออกเยอะมากครับช่วงนี้ โอ้ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
ไอ้ปลาป้อมค่ะแม่ โลหกสิบบาทโอ้ยโลห้าสิบบาท
ปลาบึกด้วย ปลาโดก็มีครับ
ได้
ได้แม่บอกว่าราคาแพงเกิน
เป็นไง
สิบบาทมันแพงเกินไป
พี่น้องเขากำลังขี่
กินไหม
กินกิน อืมตัวแกเล็ก
เดี๋ยวรอในเตานะคะ
ฮะ เอากี่บาท
อืม
เอากี่บาท
สี่สิบบาท
เอารวมสี่สิบตั้งหาก
จ้ะ เมื่อนั้นเพิ่นว่าย่าจะไปซื้ออีกโอ้ย ไปในกว่าว่าบ้านตุง
ข้างในเมือง
ใจแยกเนาะ
ไปแย่
ทีนี้ก็พามาเดินเลาะตลาดนะครับ
วันจันทร์วันพฤหัสผมอยู่บรรทัดนาค่าย ขายอยู่นาค่าย
ไปไปคือเก่า
บริเวณ
เขาไป
อืม
เขาไป
อืม
เราเดินไปรอไหม
อืม
ไปซื้อส้มไหม
ส้มใส่ ส้มอยู่ใส่ คลิปนี้ก็พามาเดิน ชมตลาดนะครับ ตลาดบ้านดงคุ้มข้าว มาสิถือให้
ไม่เป็นไร
คนก็เริ่มเยอะมาแล้วคนก็เริ่มเยอะแล้ว ส่วนมากจะเป็นผักครับเยอะผักเยอะ นี่ก็ซื้อส้มครับ ซื้อส้มไปกิน ส่วนมากก็จะได้ผักครับ
นี่แปดสิบบาทครับผม
แม่ได้ไปแล้วปะ ไปแล้ว
ป้าหิวน้ำอ่ะ
ฮะ
ขายน้ำอ้อยอยู่ไหน
หึ
อ้อยแม่ยังไม่มานะ
อ๋อจากเราไปซื้ออย่างอีก อืมไม่อยาก
ครับ
โอ้ มีหมอลำด้วยครับ
แฟนแฟนบอลพี่น้องมารับที่เคารพรักทุกท่าน
มีหมอลำซิ่งด้วยครับ
มื่อนี้มาลูกหลานมาหาพ่อหาแม่ของเฮา มาลำเปิดหมอมาลำที่โพสนะครับนกเพิ่งเป็นบุญเพิ่งพาประมีเพิ่งกินเกณฑ์พ่อแม่ของเฮาเพิ่งความบุญพ่อแม่ของเฮาขอเลี้ยงอกเลี้ยงใจนะครับเนาะขอความบุญ
บรรยากาศบ้านๆครับ ตลาดบรรยากาศบ้านๆนะครับ
วางไว้พ่อแม่ของเฮาคงอยู่ความ
เอาเท่าไหร่ดีแม่น้ำอ้อยสดนะบีบใหม่ๆเลยนะ
ครับเนาะ ผ่านไปผ่านมานะครับเนาะ อีกจังนึงมาลูกหลานกราบขอบคุณขอบคุณ
ซื้อน้ำอ้อยก่อน
ผู้เพิ่นดูแลตลาดนะครับเนาะ
แม่บ้าน หิวน้ำอ้อยครับ
ที่นำอนุญาตลูกหลานในลงทำการแสดงเนาะครับเนาะ
เสียงยังไงไม่รู้เสียงมันเอ็กโคเยอะไป
กราบขอบคุณขอบคุณ เป็นเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ
ขวดยี่สิบบาทแม่สามขวดห้าสิบ
อีกจังหนึ่งมูลูกหลานกราบประทานอภัยหลายๆเด้อ
เอาขวดหนึ่งเหรอ
ที่ลานสีตัวลำโพงกระแสเสียงไปรบกวนหมู่นะครับเนาะบริวารลูกค้าชัดเจนเนาะครับเนาะ
นี่คิดหกสิบบาท
เธอป้อนหมอลำนะ
ลูกหลานกราบประทานอภัยหลายๆที่ใส่สูงใส่เสียงดังนะครับเนาะครับขอบคุณขอบคุณ
ป้อนหมอลำนะ ป้อนเธอป้อนเลย ป้อนหมอลำ มีหมอลำซิ่งด้วยครับ หมอลำ ขอข้าว
ผู้ใดยังบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะลูกหลาน
เดี๋ยวเรากำลังย่างมา คลิปนี้ก็พามาเดินตลาดบ้านดงขุมข้าวนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ นี่บรรยากาศบ้านๆครับโอ้ดิ ก็มากับแม่บ้านนะครับวันนี้ แม่บ้านหิวน้ำครับ ก้มได้เนี่ย เป็นยัง ไม่เป็นยัง โอ้ขายยาเส้นบ้าง นี่ครับ ร้อนไหม แล้ว
แม่ยังไม่มาเลย
แซ่บปะ
เออใช่
แซ่บไหม ดูดูมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เด้งดึงเด้งดึงดู มีเด้งดึงเล่นด้วยดู ดูเด็กน้อยกระโดดเด้งดึงอยู่ครับนู่นเห็นไหม แบบคลิปนี้ก็มา เอ่อเดินตลาดบ้านดงขุมข้าวนะครับ ไม่ได้อะไรครับได้แต่พวกผัก
แม่
ขนมเอาไปกินไหม
เธอจะกินเหรอ
โบโบกินไม่เอาเนี่ย ไปครับคลิปนี้ก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ได้แต่ผัก นี่โอ้ร้อนมากเลยบรรยากาศบรรยากาศร้อนมาก นี่ครับ เดินแล้วก็หิวน้ำ ดูดูแม่เท่ามาแล้วครับ แม่เท่าก็ได้แต่ผัก ไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะครับ
ซื้อเธอ ซื้อปลาทูเค็ม
ไปครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ